แนวเงินไปได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อ้อยกองนี้นะคะ น้องตัดมาให้นะคะสองวันแล้วนะคะ น้องตัดมาให้เราดูนะคะว่าเป็นอ้อยพันธุ์อะไรนะคะอ่าจากที่เราดูนะคะ เราก็ว่ามันไม่ได้ต่างกับอ้อยเรานะคะ คุณผู้ชม ให้ดูนะคะ น้องบอกว่าเอ่อไปซื้อมาตันละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท ไม่รู้เจ้าของพันธุ์เขาบอกว่าพันธุ์อะไรนะคะ เอามาปลูกได้หนึ่งปีแล้วค่ะ ก็เลยตัดมาให้เราดู ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรกันแน่ มันเหมือนอ้อยเราไหม จริงๆเราไม่ได้เก่งเรื่องสายพันธุ์อ้อยนะคะ ที่น้องตัดมานี่คืออยู่ใกล้ๆกันแล้วแบบว่า ตัดมาเปรียบเทียบกันเฉยๆว่ามันเหมือนกับอ้อยที่เรามีอยู่หรือเปล่า แค่นั้นนะคะ เราไม่สามารถตอบได้ทุกพันธุ์นะคะว่าเป็นอ้อยมาจากไหนสายพันธุ์อะไรนะคะ เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ คุณผู้ชม แต่นี่คืออยู่ใกล้ๆกันน้องมันก็ตัดมาให้ดูเฉยๆจ้าเราก็ไม่สามารถฟันธงได้นะคะ ว่าพันธุ์อะไร แต่ถามว่ามันคล้ายกับอ้อยเราไหมมันคล้ายค่ะ คุณผู้ชม มันคล้ายมาก ลักษณะตาลักษณะป้องเนี่ยมันคล้ายมากนะคะ พี่น้องว่าพันธุ์อย่างเอา พี่น้องลูกอะคอมเมนต์มาได้เด้อจ้า บ้านติดถนนเด้อค่ะ คุณผู้ชมรถหลายแน่หนวกหูแน่ค่ะแล้วบ้านนี้รถหลายน้องมันเอามาให้ขั้นเบิ้งค่ะ มันเอามาให้ขั้นเบิ้งมันว่า อ่าถามว่าสีกับรสชาติมันสิคือกันบ่ว่าซั่นได้มาได้มาตอนแรกน้องมันไม่ได้เป็นคนซื้อเองค่ะ ก็คือพ่อเป็นคนซื้อมา พ่อน่ะซื้อมาในราคาน่ะตันละหมื่นเจ็ดเอาให้ลูกมาปลูกลูกก็มาปลูกไว้ค่ะ แต่ว่าอีกแปลงเนี่ย ลูกปลูกแยกอยู่น้องมันปลูกแยกอยู่ค่ะ กับอ่าสุพรรณบุรีหาศูนย์นะคะน้องมันปลูกแยกกันไว้อยู่ แต่มันเอามาเปรียบเทียบกัน <laughs> มันก็ว่ามันคือสุพรรณบุรีหาศูนย์ค่ะ อันนี้คืออ้อยที่น้องตัดมานะคะ คุณผู้ชมกล่องนี่ในส่วนตรงนี้อ้อยเฮาค่ะ เดี๋ยวกำลังปอก ในส่วนตรงนี้อ้อยเฮาค่ะ พี่น้องบ่งามเด้อค่ะอ้อยมันยีเบิดแล้ว ที่มันเหลืองเนี่ยเพราะว่าเฮารอกาบตากแดดพี่น้องมันมาแม่นสิงคโปร์น้ำเพิงเด้อนี่คืออะไรสุพรรณบุรีห้าศูนย์ค่ะ มันอันนั้นแล้วค่ะ อ้อยมันแก่แล้วนะจ๊ะ อ้อยมันแก่แล้ว
เนี่ยเอาลำนี่ไปเปรียบเทียบดูเลยนี่
ไปเปรียบเทียบดูจากที่ คุณดูคุณว่ามันเป็นอ้อยพันธุ์อะไร
มันก็เหมือนกันแหละ
<laughs> เหมือนกับอะไร
เป๊ะเหมือนเป๊ะเลย
เหงื่อร้อนเหงื่อแตกพักๆเลย
เหมือนกับสุพรรณห้าศูนย์เรานี่แหละ
เหมือนกับสุพรรณห้าศูนย์ ลักษณะทางกายภาพเนาะมันคือกันเนาะ แต่เนื้อมันได้คือกันบ่ หลังจากที่ป้าร้องอะ
เนื้อมันก็ เนื้อมันก็ออกจากกรอบๆนะอาจเป็นเพราะอ้อยไหม้แล้วก็เป็นอ้อย อาจเป็นอ้อยดินทรายหรืออ้อยอย่างประมาณนี้แหละ
น้องมันบอกว่าอ้อยอ่านมันอยู่ติดอันนั้นเลยมันอยู่ติดคลองมาสั่น
เนื้อ อืม แต่ความมานั่นมันมันคือกันแหละ เบิ่งแล้วมันบ่ได้ต่างกันเลยครับ
เดี๋ยวจะถือมาให้เบิ้ง เอา อันนี้คือเปรียบเทียบให้เบิ้งจากประสบการณ์ด้วยค่ะพี่น้องจากประสบการณ์ตรงนะคะ
อืม อืม อืม
อ่ะ
อืม
ต่างกันยังไงบ้าง เหมือนกันต่างกันยังไงบ้าง
อืม มันไม่ได้ต่างกันหรอกครับเนี่ยดูลักษณะข้อ นะครับ ช่วงนี้ครับมันก็เหมือนกันเลยครับ
เส้นรอบวง
ครับเส้นรอบวง
ตา
ไม่ว่าจะตาหรือเส้นรอบวงอะไรนะมันก็เหมือนเหมือนกันเลยครับ
ลำนี่ลำนี่อ้อยมาจาก Rainumchok ชัยภูมิ
ครับ
ลำนี่อ้อยที่น้องเอามาให้เบิ่งว่ามันเป็น
ของน้องครับ อืม
พันธุ์หยังว่ามันคือกันบ่ เป๊ะ เนาะ
ใช่ครับ ก็เหมือนกัน
คือกันบ่ค่ะพี่น้องคะพี่น้องว่าคือกันบ่
อืม นี่ก็จะเหลืองอ่านี่ก็จะเหลืองดีหน่อยอืม
นี่อ้อยเฮา เหลืองเหลืองบ่เหลืองนี่ขึ้นอยู่กับการลอกกาบบ่ลอกกาบค่ะพี่น้องแล้วก็ขึ้นอยู่กับอ่าดินน้ำค่ะ
ครับ นี่ เทียบข้อต่อข้อเลยเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันครับ
นี่เทียบขอต่อขอเลยเนาะ
ครับลักษณะวงตรงนี้มันก็มีเหมือนกัน
อืม แล้วก็เอ่อขึ้นอยู่กับอายุอ้อยน้ำดินพร้อมเนาะสี
อืม
สีของล้ำอะค่ะบางพื้นที่กับสีบ่คือกันบางพื้นที่กับสีคือกันเด้พี่น้อง
อืม
มันหลายๆปัจจัยแต่พี่น้องสังเกตให้สังเกตก็คือลักษณะอันของป้องเนาะ วงแหวนเนาะ
ครับ
สุพรรณบุรีหาศูนย์มันก็เบิ่งง่ายอยู่เด้อค่ะ
ครับมึงไง เขาเดี๋ยวเห็นเขาก็ว่าแม่นโลดแหละ
แม่น
จั่งใดก็ตระกูลสุพรรณแน่นอนนะครับ
แม่นค่ะ ระหว่างสุพรรณกับขอนแก่นนี่ก็เปรียบเทียบกัน เบิ่งง่ายค่ะ นี่ก็ตระกูลสุพรรณแล้วเนาะ
แม่นครับ
จากที่ประสบการณ์ที่เบิ่งค่ะ พี่น้องเห็นมีความคิดเห็นว่าจังใดค่ะก็เอามาแลกเปลี่ยนกันค่ะ พี่น้อง แม่ก็มาถ่ายทำให้เบิ่งซื่อๆนะคะ ว่าอ้อยมันคล้ายๆกันจ้ะแต่ก็บ่ confirm บ่ฟันธงนะคะเพราะเราบ่แม่นศูนย์วิจัยนะคะ พี่น้อง เราก็เบิ่งจากประสบการณ์ของเรานี่แหละค่ะ ลำของน้องกับลำของเราค่ะ พี่น้องก็บ่ต่างกันเนาะ
ต่างกันครับ
เนี่ยค่ะ แต่ราคาสินค้ามันต่างกันนะคะ พี่น้องเพราะว่า คนไม่รู้นะคะ ไปซื้อมานะคะ คนขายพันธุ์ก็หลอกขายอย่างเดียวนะคะ หรือคนขายพันธุ์ก็อาจจะบ่รู้ก็ได้ค่ะ พี่น้องบ่ฟันธงอย่างทั้งสิ้นนะคะ นี่แหละค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ